ถ่ายรูปในปัจจุบันจะต้องมีท่าสำหรับท่าถ่ายรูปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ท่าที่หนึ่ง
ปกติคนไม่ค่อยเห็นนะ
อะไรนะ
อิง
ปูอิงปูอิงท่าที่หนึ่ง <coughs> จะอ้วกว่ะ ท่าที่สอง
เป็นคนจะมีคนไลค์ไหม
อ๋อ อีกทีเนี่ยท่าที่สอง อ๋อ <laughs> ยายนั่งใกล้ๆแล้วทำทำหน้าไม่ถูก ท่าที่สาม อ่าท่าที่สาม ท่าที่สามทำตีนกาท่าที่สี่ อ๋อชกคางชกคางชกคาง ท่าที่สี่น้องทำได้ไหมท่านี้ ทำได้ไหม
โอ้โห
ทำดิ นี่ ได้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 ไว้โอ้
อะไรนะเกด้า
ท่าที่ห้า
ถ้าไม่มีเราเดี๋ยวขอกลับไปศึกษา
ท่าที่ส่วนตัวท่าส่วนตัว ท่าอะไรอ่ะ
เวลาถ่ายรูปส่วนตัวทำไง
นี่ แม่ถ้าส่วนตัว